ราชวงศ์มังราย พญาคำฟู พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์มังรายแห่งอาณาจักรล้านนา พญาคำฟูเป็นพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์มังรายแห่งอาณาจักรล้านนา พระยาคำฟูมีพระอิสริยยศเดิมว่าท้าวคำฟู เป็นพระราชโอรสในพญาแสนภู ตามตำนาน 15 ราชวงศ์กล่าวไว้ว่า เจ้าพระยาแสนภูก็แต่งลูกตน เจ้าพ่อท้าวคำฟูอยู่รักษาเมืองเชียงใหม่ ส่วนตนเจ้าก็ไปทรงสการเจ้าพระยาชัยสงคราม พ่อในเมืองเชียงรายได้1 เดือนบัวระมวลชุอัน ท้าวก็ลวดอยู่เสวยเมืองเชียงรายฮั่นแล แล้วก็แต่งฮื้ออภิเษกพ่อท้าวคำฟูลูกตนอายุได้26 ปี ฮื้อเป็นพระยาในเมืองเชียงใหม่ ในปีเบิกศรีศักราช 690 ตัวปีฮั่นแล หลังจากราชาภิเษกท้าวคำฟูเป็นพญาในเมืองเชียงใหม่ พญาแสนภูก็ทรงย้ายไปเสวยราชสมบัติที่เมืองเชียงแสน เมื่อพญาแสนภูเสด็จสวรรคต พญาคำฟูจึงทรงย้ายครองราชย์เมืองเชียงแสน ระหว่างพ.ศ. 1881 ถึง 1888 พญาคำฟูได้พัฒนา ปกครองนครเชียงใหม่ให้เกิดความผาสุกร่มเย็น นับเป็นช่วงเวลาที่เชียงใหม่มีความเจริญรุ่งเรือง สงบสุข ไม่มีศึกสงคราม ในยุคสมัยของพญาคำฟูนี้ พระองค์ทรงร่วมมือกับพญาผานอง เจ้าเมืองปัว เข้าปล้นเมืองพะเยาได้ และสามารถที่จะผนวกเอารัฐพะเยาที่เป็นอิสระอยู่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของล้านนาได้ หลังจากพญาคำฟูเสด็จสวรรคต ท้าวผายู พระราชโอรสจึงรับราชาภิเษกเป็นพญาในเมืองเชียงใหม่ พญาคำฟูสวรรคตจากการถูกเงือกหรือจระเข้กัด ถือเป็นการตายร้าย จึงได้รับการบูชาเป็นผีอารักษ์ปกป้องเมืองเชียงใหม่ ส่วนโกศบรรจุพระบรมอัฐิของพญาคำฟูถูกค้นพบในปีพ.ศ. 2469 ช่วงที่ครูบาศรีวิชัยบูรณะวัดพระสิงห์แล้วถูกนำไปเก็บไว้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่หลังเก่า แต่ภายหลังโกศพระบรมอัฐิหายไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีผู้ใดออกมารับผิดชอบ